ไม่แต่ละเดี๋ยวมาเลี้ยงเอาไหม อันคนดีอยู่
วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านยายตานะคะ
ไม่ต้องอันนั้นอะไรอยู่
เป็นยังกล่อม
ต้องมาทางเงี้ย
กล่อมเป็นยังกล่อม
ตั้งที่ไกล ไปไปหัน
จุนโตก็ขี่อะไรขี่ขายายจ่อย
นั่นจริงจริง ดึงมาเลยเต้น เลยไอ้ปากเบ้เบ้ไอ้ปากเบ้เบ้ปากเบ้เบ้ไอ้ปากดี
ตึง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 
ปากดี
ไปเฮ็ด ยายจ่อยเอ้ยเรียกข่อยหลายตายนี่เรียกปลูกหญ้าแล้วบ่เป็นจักเที่ย
ไปเลยไปทำไมรับมึงนะครับ ทำไมมึงครับทำไมมึงครับ
เดี๋ยวก็พ่นเดี๋ยวก็บวยเดี๋ยวก็พ่นเดี๋ยวก็บวย
ไปดูดิไปดู
นั่งไปแม่
นะเดินไปดูเดินไปกลับดิ
ไม่แปะแปะ
เฮ็ดอยู่หั่นล่ะยายจ่อย
แม่แปะแปะ
ไปนะ
พ่นบวยไปเฮ็ด เอา ตะบวยให้เราเปิดตะพ่นพ่นนี่มื้อเช้านี่ก็ไปเอาองค์
อืม
เอิ้นไปเฮ็ดติ เออจานไปติ เออบัดนี้เดือนก็มาเฮ็ดของบวยเดือน
รับปี2 ปีแล้วว่านี่มาบอกเรานี่มาเอาทางมัน อุ้มไม่ผาดพ้นมันก็เอิญมูแต่มันนักไม่มูมันเขาไม่เชี่ยขยะเขาเนาะเชี่ยกลุ่มเขาเนาะแล้วก็ใส่ไปใช้ไหม
เขาก็จะไปไปที
เออเจ้าของก็อย่าไปตัวก็บอกว่าเจ้าของมีธุระ
เขาก็จะไป เขาไปบ่ได้อยากกินเหล้าเนาะ
เรื่อง ไม่แล้ว แล้วเรากินอะไรเรียกแต่มันของเนี่ย
เขาก็จะไปจ้ะ
ไปยังล่ะ
บ่ได้อดเขาบ่ได้
เก่งอ่ะลงมาให้ยายใจแล้วเหรอเก่งอ่ะ
สิช่วยคนยังกระโดด เดี๋ยวหาบ่ช่วยเป็นช่วยเป็นตุเป็นตาให้ตาแต่มันตั้งแต่บางที่บางอย่างมันก็บ่จะไปเด้ ว่ามันสิไปทุกงานเด้
อันเรื่องจำเป็นว่าจำเป็น
งานของก็มีเรื่องของก็มี
อ่ะขึ้นดีๆอันหนึ่งสองสาม
มันขึ้นอยู่ที่สมอง
จับดีๆจับแม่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 ดีๆนะกาดื้อ อืม
ก็เฮ็ดได้พอ
อืม
เขาไม่ได้ว่าสิลำบวงสรวงเด้ เขาให้มีพิธีฟ้อนอยู่แล้วบ่ลำอยู่หันก็ได้ไปลำหม้องอื่นก็ได้ บ่ลำหน้าเราไปลำหม้องอื่นก็ได้เพราะว่าในโครงการบุญบั้งไฟมันเขาให้มีต้องมีฟ้อนให้ใจ ตามลงลายตาม เขาอยู่แล้ว
โอ้ผลไม้สิ
ก็แห่ธรรมดาบ้านเฮาหั่นแหละ
เขาบ่ให้แห่
เอาเตะ ให้ฟ้อนในวัดจังซี่เตะ
ฟ้อนใส่ก็ได้
อ๋อฟ้อนไสก็ได้
ตั้งขบวนฟ้อน
ตั้งก็ตั้งขบวนที่วัดแล้วก็แล้วตั่ว
ตั้งขบวนก็ได้
เออ
ก็พอแล้วค่ะ
เอาบ่ได้บ่ฟ้อนก็ยังว่าบ่ได้งบ
ฟ้อนนะ
ยังว่าบ่ค้านฟ้อนยังก็ได้งบเขาได้งบมามีงบมาให้เขาต้องฟ้อน บ่เข้าใจ บ่ฟ้อนก็บ่ฟ้อน ผู้ฟ้อนก็ได้แต่แม่ไปฟ้อนเอง <laughs> มาตั้งไปเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเติงเติง
ได้คนละร้อย
ผู้ละร้อย
คือฟ้อนเพียงเดียว
เออข้าวเดียวหนึ่ง
ฟ้อนแค่หลุมซื่อ
เออ
ก็คือแต่ชุดคน
เออโอ้ยแต่งก็สิแต่งหยังหลาย
ใส่เสียขาวนึงสิ
เออ
ใส่เสีย
เด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเติงเติงเอ้าติดเท้าจนโต
ไปไป ไปอันไม่ได้เบิ่งอันผ่านบอก
ขามันลงตรงนี้เออนี่
คนผ่านได้อะไร คนสมเกียรติคนอีสานมาสัวสักสัวแมง กินน้ำเยี่ยวไหมกินน้ำเยี่ยวนะข้าวหักแย่
<laughs> อ่ะ
อย่างนี้
เอามันก็มี
อ๋อ พระบิดา
คนละคนเนาะตั้งแต่คนมือเติมตั้งแต่มึงก็ยังเว้าดู
เมามอยเรื่องทั่วไปของชาวบ้านนะคะเมามอยเรื่องทั่วไปของชาวบ้าน
ตั้งแต่มึงก็ยังเว้าดูเนาะคนมันว่ามันคนคือกัน
<laughs> <laughs> เมาส์มอย ยายตากับยายจอยเมาส์มอยเรื่องทั่วไปนะคะ
เอามา
อันนี้เราจะเอา
ง่วงนอนแล้วง่วงมากๆแล้วค่ะ
ว่าปาก
<laughs> เออ นี่เที่ยงอะเนาะ ปาดลงแพมเพิร์ดด้วยไอ้ว่าตุง
เจ้าเอาอีกแล้วว่าสินอน
มันหมดแล้วลูก
อันซื้อเนี่ยมาลอยหนึ่งมาบ้านเลยถอดให้ซักให้เมียบ้านเมียก็บ่เปลี่ยน
อะไรเนี่ย คือหมด
ซักให้พ่อบ่แซ่บ มักเมียบ่แซ่บมันจะเด็ด
แม่นี่
ตอนเราให้ตาใส่เปิด มัง
ไม่ไปแพมเพิร์ดหน้ารถมอไซค์มาให้น้องก่อน
เอาเนี่ยเอาสิให้เราเอาไม่สิ
ตัวมันสินอนมันสิตื่น้
โอ ยพ่อดมหำเลยบัดในตาดมหำเลย
มุสาวป้อนเขาเด่นจะทำเจ้าของ
อ่ะ อุ้ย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 เรากำลังถ่ายเซ็นเซอร์ให้หน่อย
ทำกัน
อ่ะโอ้โหดูดมโอ้
นี่เราก็ต้องคือ
ตั้งแต่มันก็ซื้อไปคนละแนว
น่าว่าสิเนาะเขาว่าเขาขบวนเนาะ เขาอีกเขาฟันกันเขาเคยฟันเขาว่าเขาฟันเรื่องหมอปูเขายืน เขาฟันตอนนั้นเขาไปย่างกันอะไรวันที่15มาอินบอกสิลูกถึงเลยที่ตั้งสินไผ่เกียรติอยู่ทัน
บ่มีเนี่ย เนี่ยบ่มี
พี่น้องคุณก็บ้านหาเนี่ยมันสีเขียวกันกัน
เอาเข้าไปใช้เป็นเปิด
ไอ้เหี้ยเหรอมันบ่สิ
บ่มีหมดแล้วเนี่ย ใส่กางเกงอะไรไว้
เชื่ออย่างนั้นล่ะข้าทำ ดัก
มันก็นอนเขาแห้งแล้วมันคือมันอ่อนๆแล้ว เฮ็ดหนาบ่บัด
ดึง
แบบนี้เสีย
ดึงดึงดึงอะไร ดึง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 ล่ะล่ะล่ะ
อีก้อนคำอีก้อนคำ
ดึง ดึงดึง
ดึงดึงมัน
ดึง ดึงดึงดึง
โอ
เอามาไหวละอีเฒ่า
้แม่โอ
อีเฒ่ามาไหวละอ่อนแอแลละโอ้ยศพใหญ่ตา
้ลูกแม่
ศพใหญ่ตา ศพใหญ่ตา
เอาเปิดน้ำกินให้ยังบัดนี้
ศพใหญ่ตา
ก็มาหาแนวมาใส่
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เอ้ยมันตายเสียดายน้ำจัง
ไปหาเปิดทิมเปิดทุ่ง
ไม่ได้เปิดทีมเปิดใส่อ่างแม่มาไหนไงอยู่มาไหนเงามันได้มากทางซักตัวใส่กระมังหมดเลย
ปัญญามน้ำบ่มีหั่น แอ
จะได้ไงคือกัน50 บาทตัวเสีย50 บาท
เอาคิดแต่จังสั่นล่ะมันต้องประหยัดช่วยชาติท่านเขาสิว่าติ
เอาที่ปีแรกก็เปิดไหมนะเพิ่งเปิดเลย
แอ
เอออันเปิดเลยคือเปิดถิ่มให้คนมาเห็นกันแต่เขาสิว่าเจ้าคือเปิดน้ำถิ่มคนบ่ได้ว่าเจ้าเปิดซุมื้อเด้ คนก็
แล้วแต่คนคนไม่คิดคิด
เออ
แล้วแต่คน
ยิ้มยายบานหยอก
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ยายบานหยอกเด็ก
ว่าตะยุนไปตะยุนหน้าแดงแล้วตะยุน
อีพวก
ก้อนเขาแล้วเป๊กนึงแล้ว
ล้างตรงนู้นลูก
แล้วกำลังกินข้าวอีกแล้วเป๊กนึงแล
ล้างนั่นล้างเดินไปล้าง
ไม่น่าก็
เดินเอาเท้าไปล้างเดินดีๆ
ตัวก็หยอกหัวอยู่วะอาย
บ่อยากมาหัวกู
เฮ็ดแซ่บบ่เพิ่นเลยติ
ล้างก็ดีเดินไปฝั่งนู้นเดินอ้อมไปฝั่งนู้น
โรงเรียนเคยพาเอิ้นไปเฮ็ดงาน เอิ้นใส่ไปยังซื้อไป
เออเดินไปเอาเท้า
ไปยังเอิ้น บ่อยาก
เข้าไป เอาเท้ายกเท้าเข้าไป
เดี๋ยวแต่ซุ่มนี้เฮ็ด
ยกเท้าเข้าไป
อินลอยบางสิ
ไม่ใช่ตรงนั้น
สิเฮ็ดกูเฮ็ดกูทาง
เสียงโทรศัพท์ยายตาดังหรือเปล่า
ไม่ได้ตายปิดนะ
เออถูกต้องยายตาทำถูกแล้ว
ไปเฮ็ดกับบ่ว่าดอกว่าแต่ว่า
ไม่ได้ตายเป็นผู้หู
ไปรับโทรศัพท์ยายตาเร็วๆกอบเร็วไปรับโทรศัพท์ยายตาเร็วๆ